สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กูรู โฟร์ ที อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้เราไปฟังกันเลย โฟร์ ที สามารถใช้ได้กับทุกตระกูลพืช ฉีดพ่นทางใบ ฉีดเป็นละอองฝอยๆฟุ้งๆ ห้ามจี้ ห้ามจ่อ ห้ามฉ่ำ ห้ามแฉะนะจ๊ะ ฉีดช่วงเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่พืชเปิดปากใบ ช่วงอื่นฉีดได้ไหม ฉีดได้ครับ น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ถ้าเป็นน้ำบาดาลควรพักน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ โฟร์ ที สามารถใช้คู่กับยาได้ทุกชนิด โฟร์ ที ห้ามใช้คู่กับสารจับใบ ผมเตือนแล้วนะครับ ห้ามใช้ พืชผักสวนครัวใช้ครึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พืชไร่ อ้อย ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต้นไม้ตามฤดูกาลใช้สองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กูรู โฟร์ ที เกษตรตัวจิ๋ว บ๊ายบาย